เคยพาทุกคนโปรแกรมจิต ถูกลอตเตอรี่ จะมาทำ เราลองทำยี่สิบเอ็ดวัน ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ทุกคนนะ <laughs> เขาทำกันคนที่มาสายครูบาอาจารย์กฎแรงดูดกฎจักรวาลอ่ะต้องแบ่งปันทุกเรื่องอ่ะ เราไม่เคยแบ่งปันเลยเนาะเอาง่ายๆนะ พี่อธิษฐานแบบนี้ ส่วนจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่นะก็เชื่อว่ามันจะได้ให้เราเนี่ย รู้สึกถึงนี้สิ่งนี้ค่ะว่าหรือขอพรก็ได้นะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขอบารมีของปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานะ ที่ข้าพเจ้าได้แบบร่วมทำบุญสร้างกุศลด้วยกันมาหรือแม้กระทั่งกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล องค์พ่อพระพิฆเนศ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูก ขอพรอยู่นะขอให้ขอให้ลูกได้ช่วยเหลือผู้คนได้สำเร็จ เราโปรแกรมจิตตัวเองเลยว่า ฉันอนุญาต ให้ตัวเองเนี่ย จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ได้ แล้วได้โชคได้ลาภ ฉัน อนุญาต ให้ตัวเอง จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ได้ แล้วได้รางวัลใหญ่นะคะฉันถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง ฉันอนุญาตให้ตัวเอง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะคะ ฉัน จับเงินตลอดเวลา ร่างกายของฉัน คือแม่เหล็กดึงดูดเงิน พี่นิดเห็น ไปเรียนต้องเรียนเรียนรู้เรื่องของ The Secret นะทุกคนแล้วครูบาอาจารย์มาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลอ่ะ เขาจะโปรแกรมจิตตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือลูกศิษย์ด้วย นะ ปกติอันดับแรกถ้าพี่ๆเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะให้ขอโทษก่อน ขอโทษตัวเองที่เคยบอกตัวเองว่าแม่ง เป็นคนไม่มีโชคอ่ะ ไม่มีโชคไม่มีลาภ ซื้อหวยกี่งวดก็ไม่ถูกซื้อลอตเตอรี่กี่งวดก็ไม่เคยได้เลย ไม่เอาแล้วนะ บอกเขาว่าจิตใต้สำนึกขาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา จิตใต้สำนึกที่ผ่านมาไม่เอาแบบนี้แล้วนะคะ หนูจะตั้งใจค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลยิ่งขึ้นไปแล้วถ้าเป็นไปได้หนูไม่เคยขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเลยอะนะ แล้วขอครั้งนี้ขอได้ไหมขอองค์พ่อ ปู่พระสังกัจจายที่ขอท่านไว้นะแล้วเราก็ปล่อยวาง นะแล้วจะอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ เพราะเชื่อว่าท่านจะ แล้ว ตื่นเต้นอยู่ไม่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆจริงๆแล้วต้องทำด้วยนะไม่ได้ทำสอบนี้ในการเรื่องของถูกลอตเตอรี่เนาะ ให้เรามาทำไปด้วยกันค่ะว่า ไม่เอาแล้ว ไอ้คนที่ไม่มีดวงไม่ดี โอ้ มันเป็นเพราะโชคชะตาเนาะ เราค่อยจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่จริงๆไม่ใช่ คนที่มาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลสังเกตไหม ถ้าคุณไปส่องดูเพจที่เขามาแบ่งปันในการถูกลอตเตอรี่อ่ะ เขาถูกจริงๆนะ อ่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ต่อไปนี้อนุญาตให้ตัวเองลองฝึกการคิดบวก แล้วก็มีความสุข รู้สึกว่าฉันอนุญาตให้ตัวเอง ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ทำไมถึงต้องอยากได้มาอะไร บอกท่านด้วย บอกจักรวาลด้วยว่า ถ้าหากว่าหนูถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้ ส่วนหนึ่งแหละหนูจะเอามาลงทุนดูแลสุขภาพ ขายอาหารเสริม ส่วนหนึ่งอ่ะ หนูจะซื้อมาซื้อสบู่ ลงทุนขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านเพื่อให้หนูมีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวรอดแล้วก็รวย ท่านช่วยให้หนูได้มีจิตใต้สำนึกที่มีโชคมีลาภ จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ได้โชคได้ลาภ ได้เงินก้อนใหญ่ คุณอยากได้เงินแสนใช่ไหม คุณก็บอกเลยว่าขอให้ได้เงินแสน ขอให้ได้เงินล้าน ขอให้ได้สิบสองล้าน แล้วก็ปล่อยวาง ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆต้องไปหาภาพมาไว้ดูนะว่าเงินเงินแบบไหนที่เพื่อนๆต้องการ เราต้องมโนไปก่อนอะ <coughs> เอกมโนโทผลลัพธ์ ไม่มโนไม่ได้ คนที่เขาถูกลอตเตอรี่เขามโนไปก่อนแล้วว่าเขาถูกลอตเตอรี่ ไม่เอาแล้ว ซื้อ จนกว่ามันจะถูกแล้วก็ไม่ต้องซื้อเกินตัว ซื้อพอได้ลุ้นอ่ะ แล้วลองดูกัน แต่ว่าพี่ก็มีมีหวยให้ทุกคนนะอ่ะ จะบอกไม่บอกไม่บอกก็คงไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ก็ให้ไปฝันเอาแล้วกันนะทุกคน ไปฝันเอานะ ก็ขอพรจักรวาลไปเลยว่า เลขตัวไหนอ่ะ ที่มันทำให้เราได้ได้ถูกหวยอ่ะ ได้ถูกลอตเตอรี่อ่ะ ให้เราได้ฝันเห็นได้ไหม แล้วคุณอาจจะฝันเห็นค่ะนะ ก็ลองดูค่ะเพื่อนๆลองแก้ปมตัวเองทีละเรื่อง เผื่อเราจะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะทุกคน เออ นะคะ แก้จนกว่ามันจะได้อ่ะ เราเลิกคิดลบอ่ะ ว่าการถูกหวยถูกลอตเตอรี่มันเป็นเพราะว่าคุณนั้นมีบุญเยอะคุณนั้นมีบุญน้อยเงี้ยไม่จริงอ่ะ คนที่เขาถูกอ่ะเขารู้วิธีทำอ่ะ เขารู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาล เขาสั่งจากสั่งจิตใต้สำนึกของเขา เขาเลยถูก แต่ไม่ใช่ว่ามันจะแบบคนที่ทำได้จริงๆอ่ะถึงได้ แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าพี่แต่เขาขอพรแบบเนี้ย เวลาเขาเขาทำบุญเขานั่งสมาธิ แล้วเขาก็แบ่งบุญให้ปู่ศรีสุโธ แล้วเขาก็ถูกหลายงวดแล้วนะ อ่ะ แล้วเขาก็ไปเรียนรู้เรื่องนี้ เขาเคยถูกนะ หกพัน แล้วก่อนหน้านี้ก็สองหมื่นกว่าบาท ก็ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์ไหนมาใช้ก็ไม่รู้ อันนี้ เอาลูกค้าเล่าให้ฟังเลยอยากจะมาบอกว่าพี่เขาใช้เคล็ดลับไหนเนาะ ก็ก็ขออนุญาตพี่เขาด้วยที่มาแบ่งปันเนาะ ถ้างั้นสงสารจังเลยอ่ะ คนที่เขาอยากถูกลอตเตอรี่แต่เขาไม่รู้วิธีอ่ะ พี่เขานั่งสมาธิค่ะ ก่อนนอนเขาจะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วเขาก็แบ่งบุญให้ปู่ศรีสุโธนะ ตลอด เนี่ยเคล็ดลับลูกค้าพี่นิดค่ะ ที่เขาถูกหวยนะ ลูกค้าเราเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทุกคนค่ะ ที่ไม่เคยมีลูกค้าตั้งแต่ขายกระเป๋ามาน้ำหอมมาเนาะ ที่เขาถูกกัน เวลาได้แล้ว เวลาเราได้จากท่านแล้ว ให้เราไปทำบุญให้ท่านด้วยนะ เขาเรียกว่าบุญต่อบุญค่ะ ท่านจะได้มีพลังช่วยเราแล้วช่วยเราอีก ถ้าคุณเชื่อนะ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วโหเงินเนี้ยมันได้จากที่กูซื้อเอง ทั้งที่ไปขอพรแต่กลับไปแก้บนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้แล้วไม่พากันไปแก้บนไม่ได้นะทุกคน มีคนหนึ่งอ่ะเขาเคยได้จนรวยอ่ะ มีน้องคนหนึ่งเขาฝัน แล้วเขาก็มาบอกพี่หนูฝันเห็นว่าพี่อ่ะ ปู่ให้มาบอกพี่ว่าพี่ไปบน ไปบนปู่ไว้แล้วอ่ะพี่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วพี่ไม่กลับไปแก้บนให้แก แกแล้วเขาก็ขนคิงลุกเลยนะมันเรื่องจริง เราไปดูเราก็ติดตามพี่เขาด้วยล่ะใน ติ๊กต็อก เขาจะมาบอกเราอ่ะนะ ว่าเราทำอะไรไว้ แล้วก็ไปแก้หรือบางพี่เนี่ยก็เอาโหสิกรรมเลยสวดมนต์เลยค่ะ เราแบบเคยก็เคยมีผิดสัจจะเหมือนกันแบบว่าเฮ้ยเราขายของแล้วเราได้เราจะช่วยอะไรพวกเขาอะไรเงี้ยผลสุดท้ายเราก็ไม่ได้ช่วยด้วยความที่เราก็ยังไม่รอดอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเอาใหม่แล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันถ้าหนูขายดีขายหมด ถ้าหนูรอดหนูรวยหนูมีชีวิตดีหนูก็จะแบ่งเงินไว้ทำบุญส่วนหนึ่ง อ่ะแค่นั้นพอ เราอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขามากมาย เหมือนแบบว่าซื้อมาขายไปอ่ะเนี่ยค่ะ เราจะได้สบายใจเขาสบายใจเราด้วยอย่างเงี้ย หรือว่าเราก็ต้องสมมติว่าเรามีสัจจะว่าเราจะพิมพ์สมุดธรรมะใช่ไหมถ้าหากว่าวันหนึ่งเรารอด เราก็พิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นบุญกุศลในการช่วยเหลือผู้คนเนาะลูกค้าพี่เคยบอกพี่แบบนี้แหละแต่พี่ไม่เคยบอกใครนะที่เขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่อ่ะที่เขาเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันเนี่ย ที่เขาได้คนละหลายหมื่นคนละหลายพันเนี่ยค่ะ อืมก็เพราะเขาเรียนคลิปมหากาพย์เนาะ ใครที่อยากถูกก็ต้องไปเรียนเอง วันนี้พี่เป็นแค่คนหนึ่งมาป้อน สิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ ที่เหลือทุกคนจะเรียนหรือไม่เรียนก็สุดแท้แต่ทุกคนแล้วกันเนาะถ้าอยากหมดเวรหมดกรรม อยากเจอแต่เรื่องราวดีๆอยากโชคดีมีโชคลาภก็ไปเรียนนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามกันนะคะอย่าลืมนะช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะเขาเรียกว่าให้ค่าครูนะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ